นักเดินทางตัวยงอย่างผมเนี่ยแน่นอนข้อมูลเนี่ยค่อนข้างแน่นแล้วก็ปึกจริงๆแล้วความลับอย่างนึงคือตลาดแห่งนี้เนี่ยตลาดเก้าห้องเขาเปิดทุกวันเฮ้ยอย่าเพิ่งหลับสิ
อืม อืม โอเค
นะเปิดไม่ใช่เปิดแค่เสาร์อาทิตย์อย่างเดียวจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ก็เปิดเหมือนกันถ้าเกิดอยากได้
อืม
feel แบบบ้านๆแบบกันเองนะฮะแล้วก็ไม่วุ่นวายจนเกินไปเนี่ยผมแนะนำให้มาวันธรรมดาอย่างนี้เนี่ยมันจะได้ซึมซับกับวิถีชีวิตได้อย่างแท้จริง
อืม แล้วมีทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งตะวันออกตะวันตกคุณจะเดินสุดทะลุทะลวงไปได้ขนาดไหนเชียว
ไม่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แบบว่าพื้นที่กว้างใหญ่ขนาดนั้นนะคุณดู
อ่าอ่า
feel สิมันมันน่าเดินไหมคือมันเหมือนมันย้อนยุคกลับไปเมื่อสมัยแบบร้อยกว่าปีที่แล้วอะไรประมาณนั้นเออไม่ธรรมดาคืออยากรู้เรื่องไหมว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรบ้างคือผมเนี่ยจริงๆแล้วให้ข้อมูลทั้งหมดก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยคุณก็รู้อยู่ว่าผมเนี่ย
ใช่สวยมาก อืม อยาก อืม สุดยอด
สุดยอดมั่ว
แต่นี่แต่นี่ที่สุพรรณไง
อ่า
อ่า
ใช่เราก็ต้องมาเจอผู้รู้กูรูกันนิดนึง
ถูก
ครูเจนั่นเอง
อ๋อครูคุณครู
คุณครูสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับครูครับ
สวัสดีคุณเจกันครับคือจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนทราบว่าแบบเอ๊ะจริงๆแล้วมันต้องมาแค่แบบศุกร์เสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์หรือเปล่าแต่จริงๆแล้ว
วันธรรมดาก็มาได้
มีอะไรแนะนำไหมครับ
รับประทานกันมาแล้วอย่างอร่อย
ยังให้หิวมากเลยครับ
ก็ ก็เดี๋ยวก็ก่อนจะไปรับประทานนี่เดี๋ยวมาเที่ยวนี่ก่อนพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์
อืมพิพิธภัณฑ์ของตลาดเก้าห้อง
ผมก็ดูอยู่ว่ามีรูปพงรูปภาพด้วย
อืมก็นี่แหละเก็บรวบรวมของเก่า
นี่คือพิพิธภัณฑ์ของตลาดเก้าห้อง
ๆอ่าชาวตลาด
ขายไหมกู
ไม่ครับ
รูปเนี่ยขายไหม
ไม่ขายเอาไว้เออเอาไว้ให้
ไม่ขายเหรอโอ้ ไม่อยากเข้าเข้าแล้วเข้าแล้วอยากได้อะทำไมอะ
นักท่องเที่ยว
ไม่เป็นไร
กู
ก็ไม่ต้องซื้อสิ
ก็ชมได้เดี๋ยว
ก็ชมแล้วก็ซึมซับแล้วเก็บไว้ในความทรงจำที่ดี
ก็ขโมยสิ รู้ไหมผมชอบอะไร
อะไรครับ
นะ
ขอวางนิดนึงผมชอบผมชอบเก้าอี้นี่มากเลย
เก้าอี้
เออพูดจังเลยว่าชอบมีขายมีขายไหม
อ่าฮะ ใช่ผมเองก็ชอบโต๊ะ
เนี่ยเก้าอี้เนี่ยสวยเนี่ยพับได้ด้วยนะขาขาเหล็กด้วย
ไว้นี่เลยไม่ไม่
ไว้นี่เขาทำงานหนักนะ
เรา
ใช่แล้วก็
งานเข้าเยอะ
งานเข้าใช่งานเข้านี่คือแบบว่าเออที่แบงค์ทวงหนี้ ใช่ไม่มีตังค์จ่ายเขา
ลองเราอยู่ก็ห้องนี้กัน
ครับผม ไปตื่นยังมีอีกหลายจุดอันนี้คร่าวๆในพิพิธภัณฑ์
ไอ้บ้า มา
ครับอยากจะพาไป ทานอะไรอร่อยอร่อยเนี่ย
ครับผม
ทำความสะอาดตัวเองเหรอครับอืม
แถวนี้อะไรอร่อยจ๊ะ
เออ
แมวพูดได้ด้วยอ่ะ
เออไม่ใช่พี่เขาพูดให้เจ้าของ
เออแล้วอ๋อแล้วพี่เขาอยู่ข้างใน
ครับผมขอบคุณครับด้านหน้าเจ๊จุกคือไหนฮะ
กุยช่ายก็มีด้วยจานละยี่สิบบาทเองนะลูก
เออกุยช่ายเหรอครับเอ่อป้าครับผมขอกุยช่ายจานหนึ่งได้ไหมฮะแล้วเดี๋ยวเราไปกินที่ร้านราดหน้าได้
ใช่
อ๋อนี่นี่มารัดหน้าเจ๊จุกนี่ก็นี่นี่ร้าน
ไหมอ่ะ อ๋ออยู่ตรงข้ามเลย
ก็ตรงข้ามกันเลย
นะครับ
เอาไหมเอาไหม
แล้วแล้วกุยช่ายไปกินร้านราดหน้าได้ไหมจ๊ะได้นะครับป้านะครับและที่สำคัญมะม่วงใครปอกไว้ไม่รู้อะ
เฮ้ย ด้านหน้าเจ๊จุกครับ
อ่ะ
ขึ้นชื่อมาก
ครับ
ต่างมาก
แต่ก่อนอื่นกินกุยกุยช่ายก่อน
ครับ โอ้โหมาทางเวลาพอดี
นี่ แล้วขอบคุณมากครับป้าครับ
อ๋อนี่ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
นะครับผมก็ ได้ครับพี่เล็กครับ
อืมขอบคุณมากขอบคุณมาก
เดี๋ยวจานคุณก็มีป่ะ
ไม่เก็บไว้ก่อนไง
โอ้ขอบคุณมากครับเจ๊จุกครับ
มันมีเป็นแบบว่าร้านหน้าหมี่กรอบอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ไม่มีเส้นเล็กกรอบ
ไม่มีใช่ครับ อ๋อเส้นเล็กกรอบ
อ้าวเล็กกรอบไม่เคยกินขอลองเล็กกรอบได้ไหมเจ๊จุกครับ
เล็กกรอบเล็กกรอบก็ได้ มีแบบมีแบบใส่ไข่ไหมครับแหม
เล็กกรอบใส่ไข่ก็ได้
ใส่ไข่ด้วยโอ้โหโอเคสวรรค์มีจริงครับ
ครับผม
นั่งได้เลย จัดให้ อ่ามาแล้วค่ะเล็กกรอบใส่ไข่
เล็กกรอบ
อ่า
อ่าปกติจะเป็นหมี่กรอบใส่ไข่อยากกินใช่ไหม
เออ ไม่มีอ่ะ
อ่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอย่างนั้นนะครับ
ขอคำหน้า
อืมอืมอืมไม่เกี่ยว
ขอคำนี้
อืมอืมอืม
เมื่อกี้เอากุยช่ายไปตั้งหลายคำอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเฮ้ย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 
คำเดียว
อ่า
เอาเอาฝั่งนี้
อร่อยมากนะแย่งกันเลย
อยากรู้ว่าเป็นไงอ่ะ
โดนเหรอรสชาติเนี้ย
อร่อยอ่ะ เออว่ะเนอะทำเล็กกรอบบ้างดีกว่า
ไม่คืออย่างเงี้ยเส้นเนี่ย
อืม
ค่อยเอาไปเขาเรียกว่าอะไรเอาไปทอดนะครับ
ทอดกรอบครับก็คือใส่น้ำมันแล้วก็ทอดเลยใช่ไหมจ๊ะทอดเลย
ทอดทอดกรอบตอนหลัง
แต่เอาทอดเอาไว้ไม่ได้นะทอดแล้วแข็ง
เลย อ๋อมันต้องทอดแล้วกิน
ทอดเลยกินเลย
อืม
ไม่เหมือนพวกหมี่ที่ทอดทิ้งได้ใช่ไหม
อ่าทอดทิ้งแบบนั้นไม่ได้
อ๋อ
ที่นี่ไม่ทำไว้ใครสั่งเป็นจานก็ทำเป็น
ครับผม
อ๋อแต่ว่าเล็กกรอบนี่เป็นเป็นเส้นเส้นเล็กแบบกรอบที่ธรรมดาแล้ว
บางคนก็ไม่ชอบเอาแบบเหนียว
คนสุพรรณที่บางปะมาคนบางปะมาเนี่ย
บางพวกเนี้ยที่ตลาดเก้าห้องเขาชอบกิน
อ๋อกินมานานแล้วอยู่แล้วฮะ
อย่างนี้มีเส้นใหญ่ไหมครับ
นี่
เอาไปทอดได้ไหม
ไม่ได้เพราะมันไม่กรอบ
อ๋อเอาไปชุบแป้งทอด
ได้
เอาไปชุบแป้งทอดแล้วก็
ไม่ทอดมันก็ไม่
อ่าอีกแล้วชุบชุบแป้งทอดอีกแล้ว
มันก็จะไม่อร่อย
อ่ะก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ช่วงลงไม้ลงมือกับเมนูที่ผมเริ่มบรรเจิดแล้วพี่เล แต่ตอนนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตนะครับผมมอบของที่ระลึกให้กับผู้ที่อำนวยความสะดวกให้เราคอยประสานงานทุกอย่างให้เรานะครับพี่ปุ๊กนั่นเองซึ่งดำรงตำแหน่ง ประธานคณะกรรมการตลาดเก้าห้องอยู่นะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆครับนี่เลยครับเครื่องครัวไมเออร์เครื่องครัวเพื่อสุขภาพมาพี่ปุ๊กครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
แต่อย่าเพิ่งไปไหนนะพี่ปุ๊กเดี๋ยวช่วงหน้ามากินเมนูที่ผมทำด้วย
เออมามาชิมนิดนึง
เพราะได้ข่าวว่าพี่เลหากล้วยฉาบให้ได้แล้วส่วนพี่ปุ๊กนี่แหละเป็นคนไปหาปลาม้ามาให้ขอบคุณมากครับ
เป็นยังไง
อร่อยไหมฮะ
อร่อยค่ะ
นี่คอมไม่ได้จ่ายตังค์พี่นะอร่อยจริงใช่ป่ะ
ใจใจ
อร่อยจริงค่ะ
โอเค
ใช้ได้นะ